สวัสดีครับพบกับผม เอ็ม ตองเก้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีพระมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม เขาเรียกว่าเหรียญแตงโมนะครับ ลักษณะของเหรียญจะเป็นรูปหัวใจนะครับผมมีองค์พระหลวงพ่อเกษมอยู่ตรงกลางนะครับผม อ่าเหรียญนี้ข้างหลังจะเป็นรูปแตงโมอย่างนี้นะครับ เซียนพระเขาเรียกเหรียญแตงโมนะครับผม เหรียญนี้จะเป็นบล็อกก้างปลานะครับผมเหรียญแตงโมจะมีอยู่สี่ห้าบล็อกนะฮะ จะมีบล็อกก่อนขอนไม้บล็อกขอนไม้บล็อกก้างปลาบล็อกดาวกระจายอะไรพวกนี้ครับแต่ที่เหรียญที่ผมมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นบล็อกก้างปลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่า จุดสำคัญของบล็อกก้างปลาอยู่ตรงไหนนักเดินสนามเขาดูจุดไหนกันแท้เก๊ยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับผมเรามาดูเหรียญแตงโมกันนะครับ ลักษณะจุดสังเกตนะครับของเหรียญแตงโมนะฮะ สังเกตหูของเหรียญนะครับจะเป็นหูเจาะรูจะใหญ่นะครับผม สังเกตนะครับเพื่อนๆลายกระหนกลายกระหนก ข้างล่างหูเหรียญแล้วก็ลายกระหนกรอบๆเหรียญเนี่ย จะต้องคมชัดนะครับ อ่าจะต้องคมชัดนะครับ สังเกตผิวเหรียญนะครับผิวเหรียญจะต้องตึงนะครับ จะไม่ค่อยมีขี้กาพระนะฮะจะตึงๆสวยๆนะครับ อ่าเหรียญจะตึงนะครับผม สังเกตนะข้างหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่ออยู่ครึ่งองค์นะครับจะเขียนว่าสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับข้างๆนี้จะเขียนว่าภิกษุเกษมเขมโกนะครับผม ลักษณะเหรียญจะเป็นรูปหัวใจนะครับ สวยงามนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะรูปหลวงพ่อจะครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวดูดูข้างหลังกันนะครับผม อ่าข้างหลัง จุดสังเกตนะครับเห็นไหมเพื่อนๆรอยปิ้นของหูเนี่ยจะปิ้นไม่มากครับแต่เป็นปิ้นธรรมชาตินะครับพวกลายกระหนกข้างๆแถวนี้จะต้องคมชัดนะครับ รอบๆเหรียญนะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตนะฮะ ข้างหลังเหรียญจะเป็นรูปแตงโมนะครับอ่าเป็นรูปแตงโมเขาเรียกว่าเหรียญแตงโมนะครับ ครับข้างหลังจะเขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองอนุสาวรีย์ นะครับผม ของ ศาลเจ้าแม่สุชาดานะครับผม วันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะเหรียญนี้สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผม อ่าจะเป็นรูปหัวใจข้างหลังจะเป็นรูปแตงโมนะครับผม อ่าเราดูข้างๆครับขอบตัดจะเป็นขอบตัดฉีกนะครับ อ่าเห็นไหมเพื่อนสังเกตเห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์รูปหัวใจนะครับ จุดสังเกตตรงนี้นะจะมีติ่งเล็กเขาเรียกว่า A นะครับตัว A เขาเรียกว่าพิมพ์ A นะฮะบางรุ่นก็จะไม่มีตัว A นะครับถ้ามีตัว A นี่จะราคาจะสูงกว่านะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดู ว่า ตำหนิอยู่ตรงไหนมั่งนักเดินสนามเขาดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะตีกล้องให้ดูนะครับผม อ่าเพื่อนๆดูหูเหรียญนะครับ อ่าเห็นไหมฮะหูเหรียญจะเจาะใหญ่นะครับ ข้างล่างหูเหรียญเนี่ยจะมีลายกระหนกอยู่นะครับ จะมีกระแสเหรียญอยู่ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับจะต้องคมชัดแบบนี้นะครับ ลายกระหนกจะต้องคมชัดจะต้องไม่ล้มนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวดูนะฮะ อ่าลายกระหนกต้องคมชัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ พื้นผิวเหรียญจะต้องตึงนะครับ อ่าองค์โดยรวมนะครับพื้นผิวเหรียญจะต้องตึงนะฮะ พื้นเหรียญนี้จะมีกระแสเหรียญวิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะจะเป็นเส้นๆนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งครับสังเกตตรงอ่าเส้นเกศาหลวงปู่นะฮะเห็นไหมครับจะเป็นตุ่มๆเหมือนอ่าบล็อกหัวหนามนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะไม่เป็น แหลมคมขนาดนั้นนะครับเห็นไหมฮะ สังเกตเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ แล้วก็สังเกตเส้นย่นของหน้าผากหลวงปู่นะฮะ จะคมชัดนะครับผม อ่าฮะเห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดจุดสังเกตของเหรียญนี้นะฮะ เพื่อนสังเกตไหมครับตรงนี้จะมี จะมีปุ่มเล็กๆปุ่มหนึ่งนะฮะคมๆนะครับข้างๆข้างๆศีรษะตรงนี้นะครับ อ่าผมจะติดกล้องให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ จะต้องมีปุ่มเล็กปุ่มนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเลื่อนมานะฮะเพื่อนๆบล็อกนี้นะครับสังเกตในตาข้างขวาของหลวงปู่นะครับ บล็อกก้างปลาเนี่ยจะในตาข้างขวาจะมีเม็ดตาอยู่สองเม็ดเล็กๆนะครับเห็นไหมฮะ อ่าเม็ดตาจะมีซ้อนกันอยู่สองเม็ดนะครับ ซึ่งข้างซ้ายเนี่ยจะมีเม็ดเดียวนะข้างขวาจะมีสองเม็ด แล้วก็ดูตรงชั้นตาหลวงปู่นะฮะ จะต้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆอีกจุดหนึ่งนะครับตรงไหปลาร้าข้างขวาของหลวงปู่นะฮะเห็นไหมครับ อ่าจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ พื้นผิวจีวรจะต้องเรียบตึงมีเส้นกระแสเหรียญเส้นขนแมวเส้นสายฝนวิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อน อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่ง เป็นจุดจ่ายตังสำคัญเหมือนกันเห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีเนื้อเกินตรงข้างๆหูหลวงปู่นะฮะตรงนี้นะครับ ผมชี้ให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจีกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะต้องมีเนื้อเกินแบบนี้นะครับผม อ่าถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับแท้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะมี A ด้วยนะฮะ A คืออยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่ามี A กับไม่มี A ถ้ามี A ตรงเนี้ย มีติ่งตรงเนี้ยเขาเรียก A นะครับ จะเป็นรูปเหมือนตัว A ภาษาอังกฤษนะฮะ ถ้ามีตัวนี้ราคาก็จะสูงกว่าเหรียญที่ไม่มีนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ลายกระหนกต้องคมชัดนะครับเห็นไหมมีกระแสเหรียญวิ่งขึ้นรอบๆเหรียญเลยนะครับ ถ้าเหรียญไหนคมๆเนี่ยสังเกตใบหน้าหลวงปู่นะฮะเห็นไหมครับ เส้นขนแมวเส้นสายฝนวิ่งขึ้นเต็มเลยนะตรงกระแสเหรียญวิ่งขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะฮะ ถ้าต่างจากนี้ไปนี่ตีเป็นเก๊ไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังเหรียญกันนะครับผม ข้างหลังเหรียญนะฮะจุดสังเกตดูการปิ้นของหูนะครับ จะเป็นปิ้นธรรมชาตินะฮะแล้วก็มีลายกระหนกพวกนี้ จะต้องคมชัดนะฮะ อย่างที่บอกนะครับแท่งสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ จะเอียงนิดนึงนะครับรุ่นนี้แล้วก็จะมีติ่งตรงข้างบนด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่าตรงติ่งตรงนี้นะครับ จะมีติ่งเกินตรงนี้ด้วยนะ ดูสังเกตดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เหรียญรุ่นนี้นะข้างหลังจะเป็นรูปแตงโมนะครับอย่างที่บอก แล้วจะมีรอยบุ๋มอยู่ตรงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับ เป็นบุ๋มแบบ จะเป็นมาจากบล็อกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะ อ่าแบบนี้นะครับ ข้างล่างรอยบุ๋มเนี่ยจะมีกระแสเหรียญวิ่งเป็นเส้นชิ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ขอบตัดเหรียญกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ขอบตัดจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขอบตัดจะเป็นขอบตัดฉีกนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ ทำมาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับตัวตัดจะเป็นแบบเก่านะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าตัดแบบไม่มีฉีกตัดตรงๆไปเลยนี่ตีเก๊ได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ จุดหลักที่ผมบอกนะครับ เหรียญรุ่นนี้อย่างที่ผมบอก ถ้าจุดตามที่ผมบอกเนี่ยเป๊ะเลยถ้าเพื่อนๆมีเหรียญอยู่ในมือเนี่ยฮะตี อ่า เปิดช่องผมมาดู เปิดช่อง เอ็ม เก้าสิบเก้า ดูก็ได้ครับน่าขายของหน่อย เปิดช่อง เอ็ม เก้าสิบเก้า ดูก็เออว่าเทียบกับจุดตำหนิอย่างที่ผมบอกมีตรงกันไหม ถ้ามีตรงกันก็ถือว่าแท้เลยนะครับผม หลักเพื่อนๆต้องจดจำตำหนิอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ ถ้าถ้ามีตรงอย่างที่ผมบอกเนี่ย แท้เลยนะฮะ บางเหรียญก็จะบางเหรียญก็จะปั๊มตรงขอบนะครับ เหรียญนี้จะขยื่นขอบนิดนึงนะฮะแต่ก็ดูสวยงามนะครับ ราคาซื้อขายกัน ถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้ตีไปเลยครับ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะฮะบล็อกนี้นะครับบล็อกก้างปลานี้นะฮะถ้าสวยๆแบบนี้ตีไป สองพัน ถึง สามพัน บาทนะฮะแล้วแต่ว่าราคาจะตกลงกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับผม เอ็ม ตองเก้านะครับ ผิดถูกประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ